ฟังชัดๆจากปากแอฟทักษอรทำไมถึงเปิดใจให้นนกุลเข้ามาในชีวิต ก่อนหน้านี้ทำเอากรี๊ดและฟินไปตามๆกันหลังจากที่นนชานนท์สันตินธรกุล หรือนนกุลกับแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่จริงท่ามกลางคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับ แห่แซวกันสนั่นเลยทีเดียว ในที่สุดทั้งคู่ก็เลื่อนสถานะกัน ล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งบางช่วงบางตอนแพทณปภาหนึ่งในพิธีกร ก็ได้ยิงคำถามถึงแอฟว่า หัวใจตอนนี้กระชุ่มกระชวยไหม ซึ่งแอฟก็บอกว่าช่วงแรก ๆ อาจจะเป็นแบบนั้น สุดท้ายเดินทางมาถึงขนาดนี้ได้ เชื่อว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ หมายถึงเรื่องการ support ทางจิตใจมากกว่า เราไม่ได้ต้องการการ support อย่างอื่น เพราะความจริงเราก็อยู่คนเดียวได้สำคัญที่ข้างในความคิดและจิตใจ ด้านปุ้ยพิมลวรรณหนึ่งในพิธีกรอีกคน ก็ได้กล่าวเสริมว่า ถ้ามีใครเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แอฟคงไม่ บอกเลยว่าแม่แอฟช่วงนี้ in love หนักมาก ดูหน้าเด็กลงสุดๆ